สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ผมก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Roblox เนี่ยแหละ แต่ว่าเรานะคะจะมา ทำเกี่ยวกับ อันนี้นะคะแป๊บนึงนะ นี่เลยค่ะ แอปที่เราใช้อัดวิดีโอนะคะ X recorder นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปเลยค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีเป็นวิดีโอ รูปภาพอะไรแบบนี้อัดบีบ แอปอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เยอะเลยนะ เป็นการแก้ไขบ้าง ไฟก็มีนะคะ อันนี้เนี่ยต้องใช้แบบทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะแบบว่า ก้นสูงอ่ะ แล้วก็ประมาณที่ว่าแอปนี้เนี่ย มีโปรโมชั่นไม่ใช่ นั่นมันการขายของอะฮะ แอปนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นค่ะ อ่ะ กดเข้าไปต่อนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะพบ คำว่า วิดีโอ กดเข้าไปกด refresh ได้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ากดตรงไหนนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่เราอัดไว้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ลงนะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย อ่ะ อันนี้ใช่ไหม แตงโมถล่มยักษ์ ก็ สังเกตนะคะว่ามันจะเป็นเวลา 18 นาทีอะอย่างเช่นอันนี้นะ 5 นาที 30 11 นาที 10 12 นาที 23 4 นาที 15 อะไรแบบนี้นะคะ ก็ จะเป็นเวลาที่จะบอกเราว่ามันเนี่ย เป็นเวลาที่เราอัดไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ เราก็ จะมา
อะไรวะเนี่ย
เป็นอลิส ป่วนเมืองมันโคตรน่าเกลียดเลย มันปล่อยพลังอะไรไม่ได้ก็จริงอะแต่มันก็ทำได้อะไรทุกอย่าง แล้วเซ่แตงโม แกตายสักที เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์แป๊บนึง อย่าเพิ่งทำอะไรฉันนะ
<laughs>
โอเค เฮ้ย เลือดลด เลือดลด
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราโพสต์ได้ก็โพสต์ไปเนาะ อ่ะ สอนลงคลิปก็ได้ นี่นะ แตะไปที่ตัวนี้นะคะ เอ้ย ไม่ต้องแตะสิ วิดีโอล็อกเตอร์เนี่ยที่เรา เอ้ย วิดีโอ recorder เนี่ยที่เรา หมาดไว้นะคะ ว่าเราจะมาถ่ายเรื่องนี้นะคะ ก็จะไปที่ว่านี่ค่ะ เกมนี้เลย เอ้ยไม่ใช่แอปนี้เลยนะคะ แอป YouTube ประจำบ้านค่ะ ที่หลายๆคนต้องมีนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อเข้านะ มันก็จะเป็นแบบว่าหน้าตาใครก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าลงชื่อเข้าแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมอะแป๊บนึงนะ นี่ไง เห็นปะคลิกหน้าโปรไฟล์ได้นะคะ พอเวลาจะลงคลิปเนี่ย ให้ทุกคนนะคะ กดบวกเลยค่ะ เนี่ย เห็นปะแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยตรงนี้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะต้องย้าย เฮ้ย ผิดเฉดอะทุกคน โล เนี่ย กดบวกนะคะ กดบวก กดคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะคะ กด แล้วก็ จะเป็น อุ๊ย อะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ต่อไปนะคะ ก็เลื่อนวิดีโอนะคะ ให้เห็นนี่ไง เจอคลิปแล้วค่ะ นี่ ต้องตรงกับ X recorder ด้วยนะ เนี่ย 18 23
สวัสดีค่ะ
ต่อไปนะคะแป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีด้วยนะคะวันนี้ เรา
โอเค ให้กดคำว่าถัดไป กด แล้วก็กดคำว่าตั้งชื่อนะฮะ กดไปเลยแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคน ด้วยความที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ให้ทุกคนคำว่าคำอธิบายตรงนี้นะคะ ต่อไปกดเข้าไปค่ะ แล้วก็ นี่เลยแป๊บหนึ่งนะ กดแฮชแท็กนะคะ อันนี้ที่เราแฮชแท็กไว้เยอะมากค่ะ กด เกมที่ตัวเองนะคะเล่นนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้นะคะ ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะต้องไอ้นี่เอานะคะ เสร็จแล้วก็กด back เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นปะ นี่ละเอียดไป ให้ทุกคนกดถัดไป กด อ่ะ สอนเปิดมินนะคะ ใคร ทำเป็นอยู่แล้วก็อย่าดราม่าเด้อ กด อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นคำว่าอัปโหลดวิดีโอไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์อะไร เอ้ยไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้น กดอัปโหลดวิดีโอเลย อ่ะ มันยาวไปนะคะ แล้วถ่ายได้แค่ 15 นาทีด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย ทำ อันใหม่นะคะ ที่เรา ยังไม่ได้ลงนะคะ ประมาณ 10 นาทีอ๋อ อันนี้คืออะไรขอดูก่อนนะ โอเคค่ะทุกคนเราเนี่ยก็ ไอ้นี่เรียบร้อยนะคะ เลือกเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็น สอนทำบ้านเค้กนะคะนี่เป็นหมู่บ้าน ของเราเนาะหมู่บ้านเค้กนะคะ ให้ทุกคนกดถัดไปค่ะเนี่ย ก็เหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็พิมพ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนเนี่ยไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่คำอธิบาย แป๊บนึงนะขอเกาก่อน <laughs> โอเค กดไปกดคำตัวเลขนะคะ กดแฮชแท็กกดซากุระนะคะ cast เกมไหนก็กดไปเลยนะคะแฮชแท็กด้วยความเป็นยูทูบเบอร์นะคะ อย่างพี่แป้ง จุ๊บแจง พี่ปางอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะทำกันหมดเลยเนาะ นี่กดอัปโหลดวิดีโอไม่ต้องกดอะไรเลยนะ นี่ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยว่ามันกำลังค้างวิดีโออยู่นะฮะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็รอนะคะ คืออะไรเอ่ยแค่นั้นเองนะคะ กลับมาที่ X recorder นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า
ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำตามคำขอค่ะวันนี้
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เราจะเลือกไว้นะคะ เล็งค่ะ เล็งไปเลยนะคะ แล้วก็กด YouTube ต่อ แล้วก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ขอตัดคลิปไปเลยเนาะ เราเจอแล้วค่ะทุกคน ก็จะเป็น 8 นาที52 นะคะ เกือบ 9 นาทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ น่ารักอะ ไปค่ะ กดคำว่าถัดไปนะคะ ไป กดตั้งชื่อนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าจะสามารถครั้งวิดีโออัปโหลดวิดีโอได้ 2 อันเลยนะ มา แล้วก็จะมาทำเพิ่มอีกนะคะ เสร็จไปหนึ่งนะคะ เนี่ย เห็นไหมคำว่าอัปโหลดลงวิดีโอของคุณแล้วนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ คลิกตรงนี้นะ ไม่ต้องละเอียดขนาด อะ ไปที่ช่องของคุณ อ่ะ นี่ไง อะไรไง สอนทำบ้านขนมเค้กนะคะ หมู่บ้านขนม โห พิมพ์ผิดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ไอ้นี่ให้ดูนะคะ วงให้ดูว่าผิดตรงไหนนะคะ นี่คำว่าบ้านนะคะ โห โคตรใหญ่อะดูดิคำว่าบ้านคำว่าหวานนะคะเหลืออีกหนึ่งนะคะ จะมีใครมามิ้นมาอีกไหมเนี่ย แล้วก็จะต้องเอาวันนี้อีกนะคะทุกคน โอเคค่ะ EP หน้าแล้วกันเนาะในการ ฮัลโหลจะโห แป๊บนึงนะ โอเคค่ะ Roblox เนี่ยเอาไว้เป็น EP หน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ bye bye ค่ะทุกคน บ๊ายบาย